สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำไก่ย่างน้ำจิ้มพริกสดกันนะครับผมเป็นอีกเมนูที่บอกว่าแซ่บมากนะครับ รสชาติจัดจ้านเลยทีเดียวครับผม หลายๆท่านก็น่าจะเคยลองแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยครับผม นี่ฮะวันนี้ผมก็ใช้เป็นเนื้อไก่หั่นชิ้นมาสำเร็จแล้วนะครับ แต่ก็จะมีชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กบ้างนะครับ เรานำมาหั่นเพิ่มได้นะครับผม เป็นส่วนของสะโพกนะครับ แล้วก็จะใช้เป็นเครื่องในไก่ด้วยนะครับ เป็นส่วนของกึ่นนะครับผม น้ำหนักรวมสองกิโลกรัมครับผม นี่ฮะทั้งหมดสองกิโลกรัมนะครับ ไก่ตัวนี้ก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหมักกันเลยครับผม พริกไทยครับผมขาดไม่ได้ครับ ประมาณเกือบสองช้อนนะครับผม พริกไทยเม็ดขาวนะครับ ตามด้วยกระเทียมรากผักชีแล้วก็ตะไคร้นะครับผม รากผักชี สี่ห้า ชิ้นนะครับ ตะไคร้สักสองต้นนะครับผม แล้วก็กระเทียมสักประมาณสามสิบกรัมนะครับ ที่ผมเลือกใช้สูตรหมักไก่สูตรนี้นะครับ เพราะว่าหลายๆท่านลองนำไปทำขายแล้วครับ ก็ได้ผลตอบรับดีนะครับผม แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสไก่ครับ ประมาณสักครึ่งทัพพีนะครับผม ถ้าใครไม่มีผงปรุงรสไก่ก็ใช้เป็นหมูได้ครับผม ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ หนึ่งทัพพีครับผม ผงนัวตามใจชอบครับ ไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับผม ตามด้วยซอสหอยนางรมครับ สองทัพพีครับผม ซีอิ๊วขาวครับ ประมาณสักหนึ่งทัพพีบวกอีกสักหนึ่งส่วนสี่ทัพพีครับประมาณนี้ ตามด้วยนมข้นจืดครับ ประมาณสักสามส่วนสี่ทัพพีนะครับ บางคนก็ไม่ใส่นะครับ ใช้เป็นน้ำเปล่าแทนนะครับ แต่ผมว่าใส่นมนะครับ เพิ่มความกลมกล่อมนะครับผม ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับผม ประมาณหนึ่งทัพพีเหมือนกันครับ ถ้าชั่งเป็นน้ำหนักก็ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมครับผม อันนี้ครับน้ำมันพืชนิดหน่อยครับ สำหรับถ้าไก่ใครมีมันไม่เยอะนะครับ ก็ใส่ตัวนี้ไปครับ เวลาย่างออกมาไก่เราจะได้มีความเงาไม่แห้งนะครับผม อันนี้ผมจะเติมแต่งสีนิดนึงนะครับผม เพื่อความสวยงามครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับผม ถ้าใครทำทานไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ถ้าคนทำขายนะครับ ถ้าไม่ใส่ ถ้าทิ้งไว้นานๆสีจะซีดหน่อยนะครับผม ใส่ปริมาณที่เหมาะสมครับ ถ้าใส่เยอะเกินไปก็ไม่น่าทานนะครับผม นี่ผมจะทำการหมักไว้ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีพอนะครับ จริงๆหมักไม่นานนี้ไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็ได้นะครับผม หาภาชนะปิดไว้ก็ได้ครับ ช่วงที่เราหมักไก่เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกันครับผม สูตรน้ำจิ้มที่ผมใช้วันนี้ก็มีเปรี้ยวนำหน่อยนะครับผม นี่ฮะ พริกที่ผมใช้วันนี้ก็พริกชี้ฟ้าแดงแล้วก็พริกขี้หนูสวนนะครับผม ชี้ฟ้าแดงอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้ากรัมครับ พริกขี้หนูสวนอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้ากรัมครับผม ตามด้วยกระเทียมครับผม ห้าสิบกรัม แล้วก็จะมีตัวรากผักชีแล้วก็ต้นผักชีนะครับผม ใส่ไปประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมก็ได้นะครับ อันนี้ใครจะใช้เป็นเครื่องปั่นก็ได้นะครับ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ สามช้อนพูนนะครับผม ถ้าใครทำขายจำนวนเยอะก็ใช้เป็นเครื่องปั่นอะไรก็ได้นะครับผม ตามด้วยน้ำมะนาวครับ อันนี้ผมใช้เป็นมะนาวคั้นสดเลยนะครับผม ผมใช้ประมาณ สิบสี่ ช้อนนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมครับ น้ำปลาครับผม สิบสี่ ช้อนเท่ากันกับน้ำมะนาวเลยนะครับ เราจะไม่ให้น้ำจิ้มรสเข้มมากนะครับผม เวลานำไปราดไก่ย่างนะครับ ไก่เราหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ อร่อยแล้วครับผม เวลานำไปราดเนี่ย ถ้ามันเข้มมากจะไม่ค่อยอร่อยนะครับ จะออกเปรี้ยวแล้วก็จะมีหวานแล้วก็เผ็ดนิดนึงครับผม ผงนัวตามใจชอบครับผม อันนี้ก็ได้แล้วครับผม น้ำจิ้มสูตรนี้ก็สไตล์ซีฟู้ดนะครับ ผักชีไทยนิดหน่อย เสริมด้วยพริกขี้หนูสวนครับผม อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเสียบไก่ย่างกันเลยครับผม หมักได้ประมาณสัก สี่สิบ นาทีครับ ก่อนเสียบก็คลุกเคล้านิดนึงครับผม กรณีถ้าใครทำขายจำนวนเยอะนะครับผม แนะนำให้หมักเครื่องในกับพวกเนื้อแยกกันนะครับผม วิธีเสียบไก่นะครับ อันนี้เป็นตัวเนื้อนะครับผม ก็จะสลับเนื้อสลับมันนะครับผม เวลาย่างมันจะได้ไม่แห้งนะครับ ถ้ามีแต่เนื้อเกินไปมันจะกระด้างครับ ไม่อร่อยครับผม ให้มีมันแทรกด้วยนะครับ นี่ครับ จะได้ประมาณนี้ครับผม มันเนื้อมันเนื้อประมาณนี้ครับผม ย่างออกมาจะได้สวยด้วยนะครับ น่าทานด้วย ตัวเครื่องในวันนี้ผมใช้ไม่เยอะครับ ประมาณสักสามขีดนะครับผม สองสามขีดนะครับ วันนี้ก็ใช้แค่กึ๋นอย่างเดียวครับ ตัวไตนะครับผม นี่ฮะ ได้ไหมประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปย่างกันเลยครับ นะฮะ เวลาย่างก็ใช้ไฟกลางนะครับผม ห้ามไฟอ่อนเกินไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไก่เราจะกระด้างนะครับ ไม่อร่อย มีคนถามเข้ามานะครับว่าใช้เตาย่างแก๊สย่างได้ไหม ก็ย่างได้ครับผม ถ้าไม่หนามาก จริงๆถ้าหนาก็สุกนะครับ แต่ความอร่อยนี่ไม่สู้ถ่านนะครับผม ความร้อนไม่ถึง ความร้อนไม่ได้ครับ จริงๆรสชาติเหมือนเดิมครับ แต่อยู่ที่ความนุ่มความฉ่ำของเนื้อนะครับ ต่างกันครับผม นอกจากนี้ถ่านก็จะหอมมากกว่านะครับผม อันนี้ก็ถือว่าสุกแล้วนะครับผม แต่ถ้าใครชอบแห้งกว่านี้ทำทานเองก็ย่างเพิ่มได้ครับ หอมนะ หอมมากครับ ก็อาจจะมีไหม้บ้างครับ ใช้กรรไกรตัดแต่งเอาครับผม ส่วนใหญ่ก็จะไหม้ตรงหนังไก่ครับผม มันเยอะครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับผม อันนี้ก็สุกแล้วครับผม ราดเลยครับ เยิ้มๆเลยครับผม ต้องลองนะครับผม สูตรนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีครับ ขายดีแน่นอนครับผม จริงๆ ถ้าทำขายอยู่ที่ไม้ประมาณสัก สิบ บาท สิบสอง บาท สิบห้า บาทประมาณนี้ครับ ขึ้นอยู่กับเราเสียบด้วยนะครับผม ขายได้ครับผม เป็นกับแกล้มนี่ก็ถือว่าเด็ดเลยนะครับผม เมนูนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ มาทานด้วยกันนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ